ทุกคนคะมีของมาฝากป๊าตรีนะคะ
ขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอะไรเนี่ย
นี่อุ้ยเฉลยก่อน ผิวขาวไหม
ขาวขาวหนูก็เป็นคนขาวอยู่แล้วแต่ก็ขาวขึ้นมากอ่ะ
ใส่ไหม ขาวขึ้นใช่ไหม
ใช่
มีของมาฝากชุดเดียว
อะไรเอ่ยอ๋อ
นี่ค่ะ
ของใครของหนู
ใช่หนูทำเอง
อ๋อครับ
อันนี้เป็นสบู่สครับ
ครับผม
อันนี้เวลาที่แบบป๊าขึ้นคอนเสิร์ตมา
ใช้ได้ทั้งผิวตัวแล้วก็ผิวหน้าด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เนี่ยค่ะเวลาที่แบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตมาแล้วเหงื่อเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะก็สครับ
ครับ ครับ อ่า
มันจะช่วยให้เราแบบว่าสดชื่นและหอมด้วย
ส่วนอันนี้เป็นกันแดดใช่ไหม
อันนี้เป็นกันแดด
อ๋อ
กันแดดด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เยอะเลย
ไหลไหลปูดปูดปูด
โอเค
ไหลมันไหลมันไหล อุ้ย
อันนั้นไป
ป้าก็จะขาวจะบัด
<laughs> อ่านะ
เด้อ โอ้ยมันออกหลายมันออกหลาย
แล้วก็ไป
เห็นว่าแบบงานเยอะไงก็เลยแบบ
อ๋อแต่มันช่วย
มันกัน
ปรับสีผิวด้วยนะ
ใช่ค่ะมันจะขาวขึ้นหนึ่ง step จะขาวขึ้นหนึ่ง step
เมื่อกี้เราต้วยมาเยอะไปหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรค่อยๆเกลี่ยไป
อันนี้ตัวมาเยอะ แล้วนี่มันจะกันแดดได้ด้วยแล้วก็หอมด้วยหอมไหมมันกลิ่นน้องเรา
ครับ หอมมากครับ
พี่หอมมากแบบว่าไม่ต้องใช้น้ำหอมเลยแบบ
หอมจริง ใช่ใช่
นี่
หอมมากครับ
เดี๋ยวน้องจะส่ง
แขนตัวเองมีดมไม่ดมนะครับ แอบดมแขนเขา แอบดมแขนน้อง เอ้ยหอมมากเลยขอบคุณครับโอ
ค่ะแล้วก็นุ่มด้วยชุ่มชื้นด้วย
้ เออใช่แล้วเราอ๋อซึมเร็วมาก
มันขาวไม่โบ๊ะป้าดูแขนนี่
ใช่ใช่ใช่
แขนข้างที่ทาและไม่ทา
อืม
อันนี้จะขาวขึ้นหนึ่ง step
ใช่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 
แต่มันไม่วอกค่ะ
ใช่ครับไม่วอกไม่วอกอันนี้เรื่องจริงตอนแรกๆอะดูเหมือนจะที่ทุกคนเห็นน่ะแต่พอเกลี่ยไปสักพักหนึ่งมัน
มันซึมเข้าผิว
จะซึมเข้าผิวใช่ครับอุ้ยดีมากเลย
นี่หน่อยเดี๋ยวให้ป้าไปใช้นะคะ
อุ้ย ขอบคุณครับโอ้เลย SPF
กันแดดกันแก่มีสโลแกนกันแดดกันแดดกันแก่
กันแดดกันแก่โอเค โอ้ SPF 50 PA บวกบวกบวกโอ้ของน้องเขาซื้อเอง
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็สั่งได้แล้วทุกช่องทางเลยค่ะ
โอ้ย อ๋อได้โอ้ฝากน้อยฝากด้วยครับนี่เลยครับ
ครับ นี่ใช้คู่กันเลยสครับผิวเสร็จก็ทา
อ๋อสครับผิว
บำรุงกันแดดค่ะ
บำรุง บำรุงเนี่ยต้องบอกว่ากันแดดเนี่ยนะจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้ก็ มันทาได้ทั้งกลางคืน
ใช่ใช่กลางคืนเราขึ้นเวที
ก็ได้เนาะใช่ไหมกลางเพราะว่าเวลาเราขึ้นเวทีพวกไฟแรงๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้ว่าหลอดไฟดวงไหนเป็นมี
มี UV
บางทีหลอดไฟก็มี UV นะมีเป็นแสง UV ใช่ไหม
มีค่ะมียิ่งแรงเนาะนี่ก็ทากลางคืนได้นี่น้องชอบทาแบบขึ้นเวทีแล้วก็แบบออกกองถ่ายถ่ายละคร
อืม อื มขอบคุณมากครับ
ถ่ายทุกวันอยู่บ้านก็ทา ค่ะอันนี้นะเอาไว้ดูแลตัวเองนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องส่งไปให้อีกอันนี้เอาไปทดลองใช้ก่อน
โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวต้องเอาน้ำพริกมาให้น้องบ้างแล้ว
ได้
เออครับเดี๋ยวรอเอาน้ำพริกส่งไปให้น้องด้วย
รอกินน้ำพริกนะคะป้าค่ะ
โอเคครับ
ป้าอย่าลืมนะเอาไปอาบเลยแล้วก็
โอเค
มีก็ทาเลยจะได้ดูแลตัวเองแล้วก็ตัวหอมๆไหนไหนไหนดมดู
ครับ ขอบคุณครับ หอมจริง เออ
หอม ไม่นะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม